คลิปนี้เป็นการสกรีนหนังเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นชื่อร้านผมนะครับ เอาไว้ใช้เองนะครับ ให้ลูกค้ามาเลือกนะครับ แล้วแต่เขาจะชอบนะครับ เรามีเย็บให้ดูด้วยนะครับ เย็บแล้วก็ห้อยไว้เป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะครับ ผมจะใช้เป็นหนังเลเดอร์นะครับ หนังยอดฮิตนะครับ ของวัยรุ่นตอนนี้นะครับ แล้วก็เย็บด้ายแดงไว้ โชว์ให้ลูกค้ามาเลือกนะครับ ไปชมขั้นตอนการสกรีนเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะทำแบบขึ้นมานะครับ เวลาสกรีนแล้วมันจะได้ตรงนะครับ ตัวหนังสือมันจะได้ตรงกันนะครับ สกรีนได้ทีละ3แผ่นนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของผมมันน้อยนะครับ จริงๆมันจะสกรีนได้เยอะกว่านี้นะครับ เป็น10แผ่นนะครับ พื้นที่ของเราไม่เพียงพอนะครับ เราเลยสกรีนได้แค่3แผ่นนะครับ สีแรกที่จะลงนะครับก็คือสีขาวนะครับ ผมจะลงสี3ครั้งนะครับ ผมใช้สีของสกาล่านะครับ สีสกรีน PVC ผสมน้ำยาแห้งเร็วนะครับ ประมาณ 2-3 นาทีก็แห้งแล้วนะครับ สกรีนอันหนึ่ง ผมไปซื้อที่สายสีนะครับ สมใจสายสี แบบผมก็จะทำให้มันพอดีนะครับ มาร์กจุดไว้ สกรีนแล้วก็มันจะตรงกันนะครับ สีพวกนี้ผมผสมไว้แล้วนะครับ เวลาจะใช้เราก็คน ให้มันเข้ากันเล็กน้อย แล้วก็รูดเลยนะครับ 2-3 ทีก็ติดนะครับ ต่อมาผมก็ใช้สีแดงนะครับ สกรีนทับสีขาวเพื่อให้มันเป็นเงานะครับ เวลาดูแล้วก็มันจะสวยนะครับถ้าสีเดียวมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ใช้บล็อกตัวเดิมนะครับ เราล้างเรียบร้อยเราก็ ใช้ตัวเดิมนะครับ สีสุดท้ายก็สีขาวนะครับ สกรีนตรงช่อง ว่างนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อร้านเหมือนเดิมนะครับ ระยะเวลาสีแห้งก็5 นาทีนะครับ แล้วก็สกรีนทับไปเลยนะครับถ้ามันไม่แห้งมันจะ ติดบล็อกนะครับ ทำให้สีลอก มันจะไม่สวยนะครับต้องรอให้มันแห้งนะครับค่อยสกรีนทับลงไปอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายก็สกรีนเสร็จแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะให้ลูกค้าเลือกนะครับ เบาะอิสระนะครับ ข้างล่างนี้ก็เขียนว่า อิสระพงษ์2นะครับ พงษ์2นี่คือซอยนะครับซอยพงศิริชัย2นะครับ อยู่ข้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับ หรือซอยตลาดพันล้านนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ จะมีซอยพง1กับพง2นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ คนที่ชอบในงานเบาะนะครับ อยากทำก็ ศึกษาคลิปของผมดูนะครับ ขอบคุณครับ